กระตุกต่อมคิด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ กระตุกต่อมคิดกับดิฉันธัญญาอันตันทเสถียรค่ะ และสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรายการของเรานะคะ ก็ได้มีการนำเสนอกรณีศึกษา ที่มีการนำกลยุทธ์ทางความคิดมาต่อยอดธุรกิจ จนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำชื่อเสียงจนประสบความสำเร็จอย่างสูงมาแล้วนะคะ และตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปค่ะ รายการกระตุกต่อมคิดของเรานะคะ ก็จะมีการนำเสนอกรณีศึกษาของธุรกิจที่ยังขาดในส่วนของการตลาดและก็ดีไซน์ ที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ โดยที่เราก็จะมีนักคิดระดับแนวหน้าจากสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ที่คิดเป็นและคิดต่าง ที่จะมาระดมความคิดในการพัฒนาศักยภาพใหม่ของสินค้าไทยให้ก้าวไกลไปสู่ระดับสากล ซึ่งผลิตภัณฑ์แรกจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมไฮไลท์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คือไม่ต้องบอกว่ารีไซเคิลเนี่ย คนก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร จริงๆ คนซื้อโต๊ะไม่ได้ซื้อของรีไซเคิล
จะต้องเพิ่มศักยภาพมันที่มันสูงขึ้นแล้วมันที่มันแตกต่างขึ้นกว่าที่มองแล้วปุ๊บเป็นเศษขยะ
อยากจะบอกคือว่าอย่าเริ่มต้นแบบมวยวัด คือเริ่มต้นมาว่าเอ้ยมีเศษเหล็กก็เอาเศษเหล็กมาทำทำนู่นทำนี่ทำนู่นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ขาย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 
พริ้งเพรียว ผลิตภัณฑ์โคมไฟเหล็กที่มีการออกแบบโดยคุณปิ่นพรพรรณเกียรติภาคภูมิ นักออกแบบสาวรุ่นใหม่ ซึ่งมีการต่อยอดจากธุรกิจโรงงานเหล็กของครอบครัวนะคะ โดยที่มีการนำเอาแผ่นเหล็กที่เหลือใช้จากการปั๊มขึ้นรูปค่ะ แทนที่จะนำมาชั่งกิโลขายกิโลกรัมละ ห้าบาท สิบ บาท แต่กลับมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์โคมไฟเหล็ก เพิ่มมูลค่า สามารถวางจำหน่ายสนนราคาตั้งแต่ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
เริ่มแรกเราได้ไอเดียมาจากการที่เราทำ thesis อะค่ะ ก็ คือเราเรียนเกี่ยวกับศิลปกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็เราเห็นแล้วก็เติบโตในโรงงาน การที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเศษเหล็ก เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างกับโรงงานแห่งนี้ อยู่ทางบ้านได้ด้วย ได้ทำงานศิลปะด้วย แล้วก็ มีเงินใช้ด้วย เอ๊ะ เราจะทำสามโจทย์นี้ยังไง เราก็เลยเลือกที่จะคิดว่า เอ๊ะ เรามองเห็นเศษเหล็กละ เออเศษเหล็กเนี่ยเอาไปชั่งกิโลขายได้ได้ได้กี่บาท แล้วถ้าเราเอาเศษเหล็กตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นงาน มากขึ้นเนี่ย มันน่าจะเพิ่มมูลค่าแล้วอย่างน้อยคือได้เป็นอาชีพเราด้วย
ถึงแม้ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ แต่ก็ไม่สามารถหล่อเลี้ยงให้ธุรกิจอยู่รอดได้ คุณปิ่นยังคงต้องหารายได้จากช่องทางอื่นๆ เพื่อทำให้ธุรกิจดำเนินได้อยู่ดีค่ะ ปัญหาอยู่ที่ไหน อะไรคือข้อผิดพลาด แล้วก็จะทำอย่างไรถึงจะทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้บริโภคกันดีกว่าค่ะ
ก็ดูแปลกครับ ถ้าเอาไปใช้จริงก็คงเอาไป decorate ยากครับ
เอาตอนตอนที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเก๋แต่ถามว่าถูกถูกสไตล์ไหมอาจจะไม่ใช่ ดูงานแล้วดูดู hard ดูหนักไปนิดนึง
ถ้าไม่บอกว่ามันทำจากวัสดุเหลือใช้นี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ
คือแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าถ้าทำลายให้มันออกมาหลากหลายมากกว่านี้ค่ะ บางทีอาจจะสามารถไปจับกลุ่มคนได้ใหญ่มากขึ้น
อาจจะเป็นสีสันของมัน เพราะว่ามันจะได้แบบมีหลาย ๆ สี แล้วก็คนก็จะได้เลือกเยอะขึ้น
โอเคแล้วนะ แต่ว่าเราอยากให้มีการแบบ เหมือนเอามาทดลองให้ดูว่าถ้าเกิดกับพื้นผิวที่เป็นผนังบ้านจริง ๆ อย่างผนังบ้านที่เป็นบ้านทาสีล้วนอะไรเงี้ยค่ะ เราอยากรู้ว่าพอแสงมันสาดออกมา มันจะให้ความรู้สึกยังไงบ้าง
เสน่ห์ของเศษเหล็กมันก็ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเหลือใช้แล้ว เพียงแต่ว่า ถ้าเขาสามารถเอาสิ่งที่มันเหลือใช้แล้วมาทำให้มันดูดีได้ คนก็จะซื้อ
จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คนนะคะ ร้อยละห้าสิบแปดค่ะบอกว่าถ้าไม่บอกก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าเป็นชิ้นงานที่ทำมาจากเศษเหล็กเหลือใช้ ร้อยละยี่สิบสองค่ะบอกว่าอยากให้มีในเรื่องของรูปแบบสีสันและก็รูปทรงที่มีความหลากหลายมากขึ้น ส่วนร้อยละยี่สิบค่ะบอกว่าเป็นชิ้นงานที่ดูแปลกตาค่ะแต่ไม่สามารถที่จะนำไปเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆในบ้านได้ค่ะ เอาละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาช่วยกันคิดวิเคราะห์ปัญหาหาแนวทางแก้ไขพร้อมๆกับกูรูนักคิดทีมสมองซีกซ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดของไทยกันแล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วย
คุณเกรียงไกร กาญจนโภคิน เจ้าพ่อนักการตลาดระดับแนวหน้าและนักคิดอีกสามท่านนั่นก็คือ คุณชัยยงรัตนอังกูลบรรณาธิการบริหารนิตยสารวอลเปเปอร์ฉบับภาษาไทย คุณสมชายธนพลเกียรตินายกสมาคมผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์ และคุณกวีพันธ์เอี่ยมสกุลรัตน์กรรมการผู้จัดการ Crystal Design Center หรือ ซี ดี ซี
ไม่ว่ามันจะเป็น Product ที่มันมาจากวัสดุชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือสิ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเรากำลังจะขายของซึ่งมีทำหน้าที่และฟังก์ชันอะไรตอบสนองผู้ผู้บริโภคซื้อของของเราไปเนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายเพื่อหน้าที่เพื่อเหตุผลกลใดมันไม่ได้ตัดสินใจเบื้องต้นเพราะว่าเฮ้ยเขาอยากจะซื้ออันนี้เพราะว่าโอ้โหอยากจะช่วยโลกเหลือเกินอยากจะซื้อเพราะมันเป็นเศษวัสดุเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนา Product ตัวนี้มันเริ่มต้นขึ้นมามันก็จะเริ่มต้นไม่ต่างจากการพัฒนา Product อื่นๆว่านี่คือ material แล้วผลิตอันนี้ผลิตเพื่ออะไรผลิตเพื่อใครตลาดเลเวลไหนอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ได้แตกต่างเลยนะครับจากการผลิตวัสดุหรือการผลิต Product ที่อื่นๆ
เพราะว่าดูจาก เรื่องของว่าเอา target ขึ้นมาตั้งก่อน
ใช่
ว่าเราจะทำให้ใครอะไรยังไงตอนเริ่มต้นเนี่ยคิดยังไงครับหรือไม่ได้คิดอะไร
คือไม่ได้คิดอะไรค่ะคือคิดอยากจะ ทำความรู้จากที่ตัวเองเรียนมาแล้วก็ มีอาชีพเพื่อที่เออน่าจะวางขายได้น่าจะหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ในระดับหนึ่งหลังจากที่มันได้ได้ได้มีการโชว์จากนิทรรศการบ้างหรืออะไรบ้างมันกลายเป็นได้งานอย่างอื่นเข้ามาแทนเป็นเหมือนเป็นเราเป็น โอ อี เอ็ม ให้คนอื่นเขาค่ะ
คือคำตอบง่ายๆผมเข้าใจน้องเขาสำหรับคนเริ่มธุรกิจอะไรได้ยึดไว้ก่อน อันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ผิด แต่ว่าก็ขยายต่อให้มันลึกและชัดเจนมากขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วว่า ถ้ามันเป็น eco ก็ขายเฉพาะคอนเซ็ปต์ที่เป็น eco จริงๆ เช่น ถ้าแบรนด์นี้บอกว่า เป็นเหล็กเนี่ยแหละ แต่เป็นเหล็กที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆ ผ่านกระบวนการสมมตินะฮะตัดเชื่อมที่ใช้พลังงานน้อยกว่า ทั่วไปปุ๊บมันก็เกิดเป็นการเล่าเรื่องราวขึ้นมาได้ อีกคอลเลคชันหนึ่ง ไม่สนใจอาจจะไม่ต้องประหยัด อาจจะเป็นการ ไม่คำนึงถึงเรื่องของการประหยัดวัตถุดิบหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ทำเป็นงาน art value อยู่ที่ตรงนั้น ในขณะอีกกลุ่มหนึ่งสุดท้ายสุดท้ายกลุ่ม mass production ทำอย่างไรให้มันซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ไปในทิศทางนั้น ต้องวางอีกแหล่งหนึ่งเมื่อกี้นอกเหนือจากคำถามง่ายๆของการเริ่มธุรกิจว่าเราจะขายใครแล้วเนี่ยผมว่าอีกอันหนึ่งที่ที่จะไปตอบโจทย์ก่อนที่ไปคิดอะไรต่อคือว่าแล้วเราต่างจากคนอื่นที่ขายของคล้ายๆเราในตลาดอย่างไร ทุกๆคนโดยธรรมชาติจะมองหาอะไรที่มันพิเศษกว่าอย่างน้อยนิดนึง ถ้าเราหาจุดได้ว่าของเราเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยนอกจากฟอร์มที่เราต่างจากคนอื่นแล้ว
อะไรคือความพิเศษ
เรามีอะไรเออเรามีอะไรที่เรา
ใช่ ครับ
มีน้ำจิ้มของเราที่มันรสเด็ดกว่าชาวบ้านเขาอะ
ใช่ ครับ
มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ของเราต่างจากคนอื่นได้
ผมผมนิดนึงคือว่าพิง PrinkPreaw ใช่ไหมครับ PrinkPreaw ยังเป็นเด็กแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยครับก็ที่สิ่งหนึ่งก็คือว่าในช่วงนี้ยังพอมีเวลา แล้วก็ยังมีหนทางข้างหน้าอีกยาวไกล สิ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าอย่าเริ่มต้นแบบมวยวัด ต้องทำสามส่วนไปพร้อมกันนะฮะสำหรับผมคือต้องคิดคือต้องให้ความสำคัญกับการคิดคอนเซ็ปต์ตอบโจทย์ให้ได้ว่าเรากำลังทำอะไร ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหน ผู้บริโภคจะได้คุณลักษณะได้ประโยชน์ของสินค้าชนิดนี้ได้อย่างไรเนี่ยกระบวนการคิดคอนเซปต์ตรงนี้ต้องชัด ในขณะเดียวกันก็คือต้องผลิตสินค้าที่เราต้องการนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ในราคาที่เราพอใจ ได้ในต้นทุนได้ในกระบวนการทำการตลาด ซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็แน่นอนสุดท้ายก็คือเราก็สุดท้ายว่าจะขายมันยังไง เพราะฉะนั้นการคิดผลิตแล้วก็ขายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ที่เราจะต้องคิดไปพร้อมๆกัน และคิดตั้งแต่แรกที่คุณเริ่มต้นทำธุรกิจ พอทำ product ที่วางอยู่ตรงตัวอย่างข้างหน้านี้ออกมาเสร็จปุ๊บแต่กลับได้ลูกค้ามาจากอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นพอมันได้พอมันเห็นปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น เราต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเราเองแล้วว่า product ที่เรากำลังจะขายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันคือ product ที่เกิดจากการกับมีวัตถุดิบเป็นเศษเหล็กแล้วเอามาทำเป็น design product นะครับพอหลังจากนี้กลุ่มแรกกลุ่มนี้เราจะ develop concept จะ develop ว่าลายมันจะเป็นยังไงก็ก็สร้างลายไว้ นี่คือหนึ่ง product ของเรา อีกหนึ่ง product ที่จะเป็น product ซึ่งบอกว่า make money ให้เราก็คือว่าจากตรงนี้เนี่ยเขาเห็นศักยภาพในตัวเรา เราเป็นดีไซเนอร์เราเป็นคนที่มีความคิด อีกอัน product อีกอันหนึ่งคือ service คือที่มาจากความคิด ตรงนี้เราจะจัดการกระบวนการนี้ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้น base ง่ายๆอยากอยากมองอย่าง Prinkpraew ตอนนี้ Prinkpraew มีสอง product อะ สอง product ถามว่า product อันอันหลังที่เป็น service เนี่ยมันมันจะค่อนข้างเอียงมาทาง product ที่เป็น art piece
ครับ
ไอเป็น art เป็นชิ้นงานที่ที่มี value ค่อนข้างสูง แล้วก็แล้วก็ใช้เวลาการทำงานค่อนข้างค่อนข้างมาก แต่เป็นตัวที่เรียกว่า ตีฆ้องร้องป่าว เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนู่นมาให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเลือกไหมระหว่าง อันใดอันหนึ่ง ผมคิดว่าต้องวางระบบของการบริหารจัดการธุรกิจตั้งแต่ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยดีๆว่าเราจะเดินไปทางนี้นะ
ก็คือต้องทำควบคู่กันไป
ใช่ควบคู่กันไปเพราะมันเป็นสิ่งที่ที่ที่เสริมกัน complement ซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา
ผมถามนิดหนึ่งช่องทางการจำหน่ายเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยของพวกนี้มันถูกวางขายที่ไหน
ลักษณะนี้ค่ะหนูจะวางขายอยู่ที่ Eco Shop ค่ะสยามดิจิทัลเกตเวย์แล้วก็ที่ โรงแรมฮัลโหลนิมมานค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือจะเป็นที่ ที ซี ดี ซี แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือมิวเซียมสยามตอนนี้ที่มีวางอยู่วางวางสี่ที่
พอเรามองมาถึงว่าสินค้าตกแต่งบ้านเนี่ยผมคิดว่าต้องไปในตลาดของห้างที่ขายของตกแต่งบ้านมากขึ้นนะครับอย่างเช่นที่ ซี ดี ซี หรือจะเป็นเซ็นทรัลในชั้นของของตกแต่งบ้านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะอันนั้นจะได้ของชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็พวกดีไซเนอร์จะมาจะมามองหานะครับแล้วก็จะได้ value มากขึ้น
มันมีคำง่ายๆเรียกว่า market positioning กับตำแหน่งของสินค้าของเราในตลาด ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเราตอนต้นเราเกริ่นไปแล้วว่าเราจะทำสองอันคู่กันละเราจะทำของเป็นของอาร์ตเป็นเป็นเป็นอย่างคุณก็ไปในทิศทางนี้เลยแล้วไม่จำเป็นต้องขายถูกไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวมันขายไม่ได้ศึกษาวิธีแบบชาวบ้านเนี่ย ไปเดินดูเยอะๆคุณไปดูว่าของในระดับเดียวกับเราราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่
อีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีปัญหากันทุกๆคน นะครับก็คือ เรื่องของแบรนด์ชื่อที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่านแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าตกลง
ใช่ไม่ใช่
ยี่ห้ออะไร
พริ้งเพรียวค่ะ
พริ้งแพรวครับ
พริ้งแพรว
พริ้งแพรว
พริ้งพราวพริ้งแพรว
พริ้งแพรว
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 พริ้งเพรียวพริ้งแพรวพริ้งเปรี้ยว
โอเคขอบคุณค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยนะครับว่าพอจำยากแล้วคนคนก็จะพอจะส่งต่อไปเนี่ยว่าจะมีความผิดพลาดหรืออะไรได้
เดี๋ยวว่าแต่ฝรั่งเลย คนไทยยัง
ฝรั่งนี่
ฝรั่งยิ่งตายเลย
ครับ
ผมคิดว่า ทุกอย่างมันต้องสะท้อน character ของเราไม่ว่าเราจะชื่ออะไรก็ตามจริงๆอ่ะพอคนได้ยินปุ๊บหรือว่าคนมาเห็นปุ๊บแล้วเขาสามารถจะเห็น totality ของมันได้
จากการระดมแนวความคิดของนักการตลาดนะคะก็สามารถสรุปออกมาได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรมีการวางกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแนะนำให้มีการทำงานออกเป็นสองแนวทางเพื่อกลุ่มเป้าหมายสองกลุ่มนั่นก็คือ งานศิลปะประติมากรรมโดยที่มีการเน้นที่แนวคิดของศิลปินและงานกึ่งแมสสำหรับผู้บริโภคทั่วไป สอง สร้างความพิเศษให้กับตัวสินค้าเพื่อหาจุดแตกต่างที่มีเฉพาะในผลิตภัณฑ์ของเราที่ไม่มีในตลาดทั่วไป สาม การสร้างแบรนด์แนะนำให้ใช้ชื่อแบรนด์ที่จดจำง่ายสะท้อนความเป็นตัวตนของผลิตภัณฑ์และสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้าจากทีมสมองซีกซ้ายกันไปแล้วนะคะทีนี้ค่ะเราลองย้ายมากระตุกต่อมคิดกับทีมสมองซีกขวาฝั่งครีเอทีฟกันบ้างดีกว่าซึ่งประกอบไปด้วย
คุณเกรียงการ กาญจนโภคิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนและนักคิดไฟแรงอีกสามท่านได้แก่คุณกิติรัตน์ปิติพานิชผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการออกแบบและธุรกิจสร้างสรรค์ ที ซี ดี ซี คุณกรกฎอารมณ์ดี ผู้ก่อตั้งกรกฎ International Company Limited ผลิตภัณฑ์โคมไฟไม้ไผ่ จากภูมิปัญญาชาวบ้าน สู่งานประติมากรรมระดับโลก และคุณอานนท์ไพโรจน์นักออกแบบและสถาปนิก เจ้าของอานนท์ไพโรจน์ดีไซน์สตูดิโอ
โอเคแหละมันเป็นสิ่งซึ่งมันมีทั้ง eco green มันมีประโยชน์ใช้สอย แล้วมันก็ตอบโจทย์อีกหลายๆอย่างในเรื่องของราคาในเรื่องของของธุรกิจที่มันจะเกิด ก็ผมผมคิดว่าไอ้นั่นคือส่วนคือส่วนดี แต่ในอีกมุมมุมนึงเนี่ยน้องเขาเนี่ยใช้ของซึ่งเหลือใช้จากบริษัทที่โรงงานที่ทางบ้านทำทำอยู่เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อจำกัดว่ามันต้องใช้ไอ้เนี่ย
อืม
เป็นอุปสรรคในในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่ามันขยับไม่ออก
ในแง่ของการจะดีไซน์ให้มันแตกต่างใช่ไหมฮะ
มันขยับไม่ออกเพราะว่านะฮะเรื่องของการเอารูปทรงอื่นหรือว่าการใช้อย่างอื่นเข้ามาผสมจะใช้ดีไหมอะไรอย่างพวกนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งน้องก็ต้องหลุดตรงนี้ที่เราคิดว่า
อืม อืม
จำเป็นถ้าเกิดอยากจะใช้วัสดุตัวนี้อยู่เนี่ยจะต้องทำยังไงกับมันนะฮะจะต้องเพิ่มศักยภาพมัน ในเชิงของการออกแบบ ทำให้มันเกิดมูลค่าที่มันสูงขึ้นหรือมันที่มันแตกต่างขึ้นกว่าที่มองแล้วปุ๊บเป็นเศษขยะนะครับอย่างเช่นว่าทำให้สีหรือว่าตัวตัวพื้นผิวเนี่ยเขามีความที่มันแปลกตานี่ออกไปจนคนมองปุ๊บเนี่ย ดูไม่ออกว่าเป็นของที่มันถูกใช้แล้วหรือเป็นของที่มันถูกมันถูกมันถูกทิ้งเพราะฉะนั้นมูลค่ามันก็จะไม่ได้ไปถูกยึดกับไอ้คำว่าของถูกทิ้ง
อืม ส่วนหนึ่งเลยผมมองว่าน้องเขาไม่ได้เริ่มจากการคิดเป็นธุรกิจ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ขาดก็อาจจะการขาดการวางแผนในการทำงานแบบมีระบบนะครับการเริ่มต้นด้วยการแก้ปัญหาเนี่ยดีแต่การแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่การออกแบบ นะครับและการที่จะขายงานออกแบบก็ต้อง ทำการบ้านผมเชื่อว่าทุกธุรกิจเนี่ยต้องเข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันไปเติมหรือมันไปต่อยอด ทางด้านการขายทางด้านการการการตอบสนองความต้องการของตลาดยังไงคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าคือไม่ต้องบอกว่ารีไซเคิลเนี่ย คนก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรจริงๆคนซื้อโต๊ะไม่ได้ซื้อของรีไซเคิลเพียงแต่ว่ารีไซเคิลเป็น
อืม อืม
message อันหนึ่งที่มันดีที่สะท้อนบุคลิกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ดีไซเนอร์อยากจะสอดแทรกไปในแนวคิดของการออกแบบ
อืมอืม
แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าปัญหาคือมันมันมันขายได้น้อย ในทางกลับกันเนี่ยมันควรจะต้องคิดไหมว่าแล้วคนอยากซื้ออะไรล่ะ
อืม
สิ่งที่คนอยากได้เนี่ยมัน match กับสิ่งที่เรามีไหม ธุรกิจที่ดีคงต้องคิดว่าไม่ใช่ว่าเราทำอะไรได้แต่เราควรจะทำอะไรที่คนอื่นต้องการ
อืม
ทำอะไรที่ตลาดต้องการตรงนี้เขา
ขายได้อะของที่ขายได้
ใช่ อาจจะเป็นการบ้านที่ดีนะผมว่าเป็น case study ของหลายๆคนด้วยแหละว่าไม่ใช่ออกแบบในสิ่งที่เรามีอ่ะแต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าเอ๊ะคนอื่นอยากได้อะไรหรือทุกวันนี้ของแต่งบ้านขาดอะไร
เพราะเพราะในมุมของผมนะฮะของประเภทนี้กับของที่วางอยู่ข้างหลังเราทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่ามันต้องวางกันอยู่คนละร้านเลย
ใช่ใช่เห็นไหมฮะว่าว่าว่า
ใช่ไหมฮะ มันเพราะมันคนละแนววิธีคิดก็คนละอย่างอะไรเงี้ยครับ
ผมพูดข้างหลังเนี่ยถ้าเป็น interior โรงแรมเนี่ยอาจจะชอบนะมันเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของวิธีการนำเสนอแต่พอมันเป็นไฟเนี่ยมันจะมีแบบ
อืม
factor เรื่องเหตุผลละไฟก็จะช็อตกูไหม
อืม
เอ่อไฟจะระเบิดไหม
อืม
เอ๊ะเหล็กมันจะดูดอีกไหม
อืม
หรืออะไรอีกเยอะ factor มันมันมันมีเหตุผล เพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง balance เรื่องอารมณ์
น้องเขาชอบในงานศิลปะกับงาน product สองอย่างที่มันไปด้วยกัน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนได้ดี ก็เลยอยากจะให้น้องเขาเนี่ยกลับไปดูตัวเองว่าเขาชอบอะไร แล้วก็กลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง ซึ่งผมอยากจะให้น้องทำงานในเหล็กที่เป็นแผ่นปั๊มเนี่ยให้เป็นลักษณะที่เป็นขนาดใหญ่ คือเส้นมันสามารถบดบัง แสงไฟได้ เพราะว่าถ้าเราเป็นโคมไฟเนี่ย ถ้าเป็นงานที่เป็นเส้นเนี่ยถ้าเราไม่บัง ดวงหลอดไฟเนี่ยเราจะเห็นไฟก่อนงาน เพราะฉะนั้นงานมันก็เลยไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นการปะทะครั้งแรกก็คือเห็นไฟแล้วเหมือนแมลงเข้าไปเห็นไฟแต่ไม่เห็นงาน
อืม อืม
เราต้องบดบังตรงนี้ให้รู้สึกว่าแสงเงามันทำงานอย่างเช่นตัวที่เป็นวัตถุที่เป็นโต๊ะเนี่ยมันไม่มีแสงแต่แสงจากธรรมชาติเนี่ยมันส่องมาแล้วมันทำให้เกิดเงา อันนี้ดูน่าสนใจ แล้วก็ลักษณะของการออกแบบ ถ้าเป็นโคมไฟเนี่ยเราจะทำขนาดเท่าไหร่ก็มันอยู่สเกลของมันในการขายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์การใช้งานก็สำคัญ
อืม
ถ้าเราต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับพวกสเกลเพราะว่าเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบบของ การตกแต่งภายในเข้ามาร่วมด้วย
อืม
คนที่เรียนศิลปะอย่าง pure art มาเนี่ยอย่างน้องปิ่นเหมือนผมเนี่ยฮะเราจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมในด้านของสเกลเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ใน
จะนั่งยังไงให้สบายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วส่วนงานที่เป็น art นะครับผมค่อนข้างจะไปตามคุณอานนท์เพราะว่างานค่อนข้างจะเป็นชิ้นเดียวเนี่ยโรงแรมเขาชอบมาก แล้วก็เป็นลักษณะเฉพาะมันสร้างเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมได้ ถ้าเราฉลุให้มันมาก แล้วก็เกิดแสงไฟให้แบบบดบังแหล่งกำเนิดไฟให้ได้เนี่ยมันจะเกิดเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่ากลางคืนให้แสงสลัวมันเกิดขึ้น แล้วก็การ warm เข้ามาเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการสร้างรูปทรงของงานให้ดูน่าสนใจ
คุณศิรัตน์นี่ยังไง
ครับ
คือเห็นด้วยเลยครับ เพราะว่าคือของข้างหน้ากับกับข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดไปวางตามแกลเลอรี่ผมว่าราคาขึ้นขึ้นหลักหมื่นนะอะไรที่เป็นเป็น art กับข้างหน้าเนี่ยซึ่งดูเป็นประมาณว่าเป็นทางดีไซน์เนี่ยมากกว่า art กับดีไซน์นี่มีความแตกแตกต่างกัน คือ art นี่อาจจะไปตามอารมณ์เนี่ยไปตามเส้นสายของศิลปิน
ครับ
ซึ่งแน่นอนไอ้อารมณ์หรือเส้นสายของศิลปินเนี่ยถ้าถูกคนยอมรับขึ้นเนี่ยราคามัน up โดยแบบ แบบไม่มีเหตุผลเลยนะ สามารถไปสู่ได้ได้มากๆ แล้วก็เป็นจุดแข็งของของ art เขา
งั้น การบ้านชัดเจนนะฮะที่นั่นก็คืองานจะแบ่งเป็นสองประเภท อันหนึ่งก็คือเป็นจะเรียกไง art piece
Art piece ครับ
อ่าที่เป็นความฝันของน้องปิ่นเลย ซึ่ง target คือพวกกลุ่มโรงแรมนะฮะซึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยฝันได้เต็มที่กับอีกอันหนึ่งที่เป็น
ครับ
mass
ครับ
นะครับที่เป็นความถนัดของน้องปิ่นอยู่แล้ว แล้วก็แต่เพียงแต่ว่าแทนที่เราจะทำเล็กก็ทำใหญ่นิดนึง
ทำใหญ่
ก็ผมว่าเราได้ข้อสรุปแล้ว
และข้อสรุปจากฝั่งครีเอทีฟก็สามารถสรุปออกมาได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การที่เรานำเอาของที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ถือว่าเป็นจุดแข็ง แต่ก็ไม่ควรที่จะยึดติดจนกลายเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สอง เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่สามารถที่จะเห็นความงามบนลายฉลุของเนื้อเหล็กได้ดีกว่าโคมไฟชิ้นเล็ก ควรที่จะมีการปรับขนาดสินค้าให้เป็นชิ้นที่ใหญ่ขึ้น สาม จัดสรรแนวทางการผลิตชิ้นงานที่ชัดเจน เพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละกลุ่ม เช่น การผลิตงาน art piece เพื่อใช้ขายเป็นศิลปะตกแต่งโรงแรมในราคาสูง และการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ เพื่อรองรับกลุ่มผู้บริโภคทั่วไป
ตอนนี้เราเองเนี่ยมีความมีความชอบในด้านศิลปะมากสนใจแล้วก็พยายามที่จะ หา inspiration ที่จะเอามาทำเป็นงานในชุดต่อไปเป็นคอลเลกชันต่อไปเรื่อยๆ เราได้ไปเดินดูแล้วก็เจอใบสักแล้วมันเกิดเหมือนแรงประทับใจจากการที่ถูกแมลงกัดกินใช่ไหมเราเลยมองนึกถึงว่า จริงๆแล้วอ่ะใบสักมันก็สวยงามได้เมื่อมันสูญสลายเหมือนกันเฮ้ยเออเราเปรียบเทียบกับเศษเหล็กที่เรามีอ่ะมันก็คือสิ่งที่เสื่อมสลายสิ่งที่แบบไร้ค่าเหมือนกันเราก็เลยคิดว่า อยากจะเอาลายเศษเหล็กที่เรามีเนี่ย มาทำเหมือนเป็นลายใบสักที่ถูกแมลงกัดกิน
จะทำให้มันแหว่งอย่างนี้มั้ง
ใช่ใช่เนี่ยปิงก็คิดว่าเนี่ยมันจะทำให้มันแหว่งบ้างแล้วก็ไอ้ตรงรอยแหว่ง
จากผลิตภัณฑ์โคมไฟราคาหลักพันบาท ตอนนี้กลายเป็นงาน art piece เพิ่มมูลค่าถึงหลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียว เราไปฟังกันดีกว่าครับว่า แล้วผู้บริโภคจะมีความคิดเห็นอย่างไร ในงานนิทรรศการที่จะเกิดขึ้น ภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่ว่า ปิ่นนั่นเองครับ
ตอนตอนเห็นก็ก็ก็สะดุดในในในระดับหนึ่งนะแต่พอได้คุยกับน้องแล้ว คิดว่าน่าสนใจมากเพราะเป็นไอเดียดีเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานใกล้เคียงกันอย่างที่ทำโรงงานไม้ มันก็จะมีเศษมี waste อะไรของที่ที่โรงงานที่ธุรกิจของทางบ้านทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็เอามาต่อยอดทำนู่นทำนี่ได้โอเคเลยล่ะเดี๋ยววันที่สามสิบนี้ไปดูเลยแล้วกันเดี๋ยวตั้ง display ให้ที่หน้าคอนเสิร์ตเรามีคอนเสิร์ตทุกเดือนอยู่แล้วเดี๋ยวให้ไปเซตของน้องไว้
อย่าง product ตัวใหม่ที่เขาทำมาตรงนี้ค่ะก็ถือว่าโอเคนะสวยแล้วก็ ต่อการต้องการของตลาดได้มากขึ้นด้วยค่ะ
งานมีความอิสระของตัวมันเอง จะไปตั้งโชว์เฉยๆก็ได้ มันสามารถเป็นลักษณะของในสวนของโรงแรมใช้ lighting สวยๆ
โจทย์วันนี้ผมเห็นแล้วผมก็ค่อนข้าง happy แล้วก็ชอบการการผมอยากจะเรียกว่านี่คือการคลี่คลาย หลังจากที่เขาทำงาน ผมเข้าใจว่าเขาเริ่มเริ่มเห็นว่าแล้วลูกค้าตัดสินใจซื้อเพราะอะไร แล้วทำไมลูกค้าตัดสินใจซื้อ นี่คือการที่เขาเริ่มคลี่คลายมาเป็น functional มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเมื่อก่อนนี้ลูกค้าซื้อเพราะเพราะฉันจะไปวางอยู่หัวมุมห้องนั่นนะผมว่าเขาเริ่มเขาเริ่มลึกไปกว่าแค่สวยงามแล้วล่ะครับผมว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้รวมถึงการเอา story ผาแต้มเอาใบไม้ มันน่าจะตอบจริต ของคนสมัยใหม่ได้มากขึ้นนะครับ ความลึกในการตัดสินใจของลูกค้าเนี่ยมันลึกกว่าเมื่อก่อนที่จะมองมิติแบรนด์ล่าสวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะครับ ผมว่าก็เห็นพัฒนาการของเขา แล้วก็ happy ที่ชอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งมันคืออะไรครับ มันคือ identity ของน้องเขาเลยนะ ถ้าเขายังยึดคอนเซปต์นี้แล้ว ครีเอทีฟมันยังหมุนไปได้เรื่อยๆอยู่เนี่ย ผมว่าเขาแข่งกับเมืองนอกได้ดีทีเดียวเลย
จากผลการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คนที่ได้แวะเยี่ยมชมบูธพริ้งเพรียวหรือว่าภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่ว่าปิ่นออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ร้อยละสี่สิบแปดค่ะบอกว่าเป็นงานศิลปะและก็ดูมีคุณค่าร้อยละสามสิบเอ็ดค่ะบอกว่าเหมาะกับการตกแต่งในสวนสวยๆนะคะอย่างโรงแรมหรือว่าตามสวนสาธารณะแล้วก็ร้อยละยี่สิบเอ็ดค่ะบอกว่าดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
สำหรับกรณีศึกษาของ Prinkpraew เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากงานทุกชิ้นที่ทำออกมาเนี่ยจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการทำสินค้าอันนี้เนี่ยออกมาขายใคร ทำให้มันเป็นงานอาร์ตมากกว่าเป็นสินค้าที่เป็นสินค้า mass ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเชิงกลยุทธ์ทางการตลาดโดยเฉพาะเพื่อให้คุณค่าของงานทุกชิ้นเป็นงานที่ถูกออกแบบมาโดย artist จริงๆก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจาก เจ้าของ Real Estate ซื้อไปตั้งโชว์ซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จที่ชัดเจนแล้วก็ใช่ในเชิงกลยุทธ์ที่เราได้เสนอไว้
ที่ทางรายการเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ คือมันมีงานที่ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีของที่ชิ้นใหญ่ขึ้น แล้วมันดูมีมูลค่ามากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางรายการมากที่ได้ทำให้ปิ่นเนี่ยได้ไปเจอ กูรูต่างๆที่ใฝ่ฝันอยากจะเจอมาก ขอบคุณ OKMD ด้วยค่ะที่ที่ที่เล็งเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของปิ่นเนี่ยมันน่าจะมีพัฒนาการได้มากกว่านี้ ปิ่นเองก็มองเห็นโอกาสที่มันเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆ แล้วก็ปิ่นเองก็จะไม่ยอมปล่อยโอกาสที่มีเนี่ยให้มันหายไปจากชีวิต
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกรณีศึกษานะคะภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า Creative Economy นั่นเองค่ะ อย่าลืมกลับมากระตุกต่อมวันละนิดแล้วไปคิดด้วยกันต่อครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เชยบ้างมัน มันไม่วัยรุ่นเลย
แค่บอกว่า กัญชงเนี่ย ก็ตายแล้วอะ